วันก่อนนะครับ เราเผยเทคนิคหุ่น firm
เฟิร์มหุ่น firm
หุ่น firm หุ่นดีของพี่เติ้ลสายหมีไปแล้วนะครับวันนี้นะฮะเราจะมาแนะนำเทคนิค
ครับ
ผิวพรรณผุดผ่อง
ผิวพรรณผุดผ่อง
หน้าใสไร้ยองใยอันนี้คือจะบอกว่า
ไร
ใช้วิธีธรรมชาตินะครับ
ใช่ครับ
ไม่ได้ใช้สารเคมี
ครับผม
อะไรเลย
บำรุงด้วยพืชผักและผลไม้
ใช่ก็คือเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็คืออ่ะ
ครับ
ว่ายน้ำเลยพี่
ครับ
นะลงมาครับนี่ครับทุกคนมาดูกันครับ
นี่
ความรวยของเขาครับเขาซื้อแตงโมนะครับมาใส่ในสระนะฮะเพื่อให้สารสกัดจากแตงโมเนี่ยละลายลงไปในน้ำแล้วก็คือเวลาอาบน้ำเนี่ยคือสารสกัดจากแตงโมเนี่ย
ครับ
ก็คือจะเข้าไปในร่างกาย
ใช่ใช่
ผิวพรรณก็จะผุดผ่อง
เคยได้ยินครีมไหมครีมแตงโมเงี้ย
ยองใย แล้วอันนี้ไม่ใช่ว่าแตงโมแบบแตงโมไทยนะครับ
ครับ
แตงโมจาก ภูเขาไฟฟูจิ นะที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับเนี่ยซื้อมาเยอะมากนะครับเอามาทีนะเอามาแบบเป็นรถ10 ล้อนะครับแล้วเอามาลงในสระนะครับนี่ นะครับ
ต้องขัดด้วยนะ เพราะว่ามันจะได้แบบวิตามินจะได้ซึมเข้าผิวหน้า
ใช่ใช่
ครับ
นะฮะใช้แค่เปลือกมันอันนี้คืออาบครั้งเดียวแล้วทิ้งเลยนะ
ทิ้งทิ้งครับ เดี๋ยวทิ้งเลย
ทิ้ง นะครับ
กินไม่ได้แล้วกินไม่ได้
เราจะไม่เอาไปให้ใครด้วยเพราะว่าเราเอามาคือมัน
คือมันใช้ของตัวเราไงกลัวแบบ
ใช่
มันให้คนอื่นมันก็ไม่ดีอ่ะ ดูไม่ดี
แล้วทุกวันก็ทำอย่างเงี้ยวนไปใช้เงินในการอาบน้ำครั้งหนึ่งก็หลายพันบาทอยู่นะครับ
ครับ ครับผม
นี่นะครับเป็นแตงโมไม่ใช่ลูกแตงโมลูกละ5 บาท50 บาท40 บาทแบบประเทศไทยนะครับ
นี่
อันนี้ ลูกละ 2,000 อันนี้ลูกละ 2,000 นะฮะ
โอ้โห สุดยอดไปละ
แตงโมฟูจินะฮะ
เนี่ย
แล้วถามว่าทำไมพี่เติ้ลไม่เอาไปกินเองเขากินแตงโมอีกแบบหนึ่งซึ่งเป็นอันนั้นจะเป็นแตงโมจากเกาหลี
ครับ
นะฮะ
ที่เป็นรูปหัวใจรูปสี่เหลี่ยมอะไรพวกนี้อย่างนั้นมากกว่า
ใช่ใช่อันนั้นจะไปกินนั้นมากกว่าครับ
อย่างนั้นจะอร่อย แต่อันนี้กินไปก็ไม่หวานละ เพราะว่าเราเอามา ใส่สารสกัดละ มันจะไม่หวานละ
นี่นะใครอยากจะเอาไปทำตามก็ได้เลยนะครับสามารถแต่ว่าคุณต้องมีสระว่ายน้ำนะ
ครับ
ถ้าไม่มีสระว่ายน้ำทำไงสระน้ำเป่าลมได้ไหม
กะละมัง
กะละมังคือมันต้องมีสูตรด้วยคือสระเนี่ยต้องเป็น 4x8 นะ
ครับ
ถ้าคุณไปใช้สระเป่าลมที่เป็น2 เมตรคุณก็ต้องลดขนาดแตงโมไปอันนี้ก็สูตรถ้าอยากได้สูตรก็ทักมาถามอีกทีหนึ่งแล้วกันโอเคป่ะโอเคครับไปละ